เคล็ดลับหน้าเด็ก by Darun เคล็ดลับหน้าเด็กข้อแรกนะคะ ปรับเวลาการนอนให้เรานอนตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงไม่เกินเที่ยงคืน เพราะโกรทฮอร์โมน ฮอร์โมนต้านแก่ทำให้เราหน้าเด็กจะหลั่งตอน ห้าทุ่มถึงตีหนึ่งค่ะ และจะหลั่งตอนที่เราหลับลึก เราจะหลับลึกเมื่อเรานอนไปแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะหลับลึก เพราะฉะนั้นโกรทฮอร์โมนจะหลั่งแต่ห้าทุ่มไม่เกินตีหนึ่งค่ะ ดังนั้นให้เรานอนตั้งแต่สี่ทุ่มไม่เกินเที่ยงคืน ข้อสอง ให้เราตื่นเช้าค่ะ ถ้าเราตื่นเช้าเราจะสดชื่น ถ้าเรานอนดึกตื่นสาย ทำให้เราไม่สดชื่น ไม่กระปรี้กระเป๋า ข้อสาม ให้เราออกกำลังกายประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ทุกวันค่ะ ถ้าเราออกกำลังกาย และถ้าเรายิ่งออกแบบฮิต การออกกำลังกายแบบฮิตคืออะไร คลิปครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาพูดในส่วนของ ฮิตด้วยนะคะ โกรทฮอร์โมนก็จะหลั่งเช่นกันค่ะ เมื่อเราออกกำลังกายแบบฮิต โกรทฮอร์โมนจะหลั่งค่ะ ออกกำลังกายแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อ ต่อวันนะคะ อาจจะออกสักประมาณ ห้าถึงหก วันต่ออาทิตย์ อีกวันหนึ่งอาจจะเป็นรีแลกซ์พักผ่อนได้ค่ะ ข้อสี่ ให้เราสวดมนต์ นั่งสมาธิ เมื่อเรา ฝึกร่างกายเราแล้ว เราต้องฝึกจิตด้วย และสิ่งสำคัญทำให้เราไม่เครียดด้วยค่ะ ทำให้เราสมองปลอดโปร่ง แล้วเราก็จิตใจดี พอเราจิตใจดีปุ๊บ โกรทฮอร์โมนก็จะหลั่งอีกเช่นกัน เพราะว่าเราไม่เครียด พอเราไม่เครียดก็จะไม่มีฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอล ทำให้ไม่ไปยับยั้งฮอร์โมน โกรทฮอร์โมนค่ะ ข้อห้า สิ่งนี้สำคัญเลยนะคะ ก็คือการทานอาหารค่ะ ให้เราทานอาหารที่เป็นประโยชน์ และทำให้เราไม่แก่ด้วยค่ะ สิ่งแรกเลยคือ ลดน้ำตาลค่ะ ให้เราลดน้ำตาล ถ้าเราลดน้ำตาลได้ จะทำให้เราไม่อ้วนด้วย และทำให้เราไม่แก่ด้วยค่ะ เพราะว่ายิ่งเราทานน้ำตาลเยอะนะคะ การอักเสบในร่างกายจะเยอะ ทำให้เราแก่เร็วค่ะ ข้อสองก็คือให้ทานตามสัดส่วน สัดส่วนของอาหารคือให้เราทานเน้นโปรตีน โปรตีน ไขมันชั้นดี และคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรต แป้งไม่ขัดสีนะคะ อย่างเช่น แป้งก็คือพวกข้าว ข้าว ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ และแป้งก็จะเป็นพวกขนมปัง ขนมปังโฮลวีตได้นะคะ ที่ไม่ขัดสี จะทำให้เรา ไม่อ้วนด้วยค่ะ เพราะว่าจะไม่เปลี่ยนเป็นน้ำตาล ทำให้เราไม่ไปสะสมไขมันด้วยนะคะ ทำให้เราหุ่นดีด้วย และที่สำคัญคือทำให้เราหน้าเด็กด้วย สิ่งสุดท้ายคือผักค่ะ ให้เราทานผัก ผักเน้นใบเขียวนะคะ อย่าทานผักใต้ดินเยอะค่ะ เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตเยอะ ผักเน้นผักใบเขียว ผักใต้ดินคืออะไร ผักที่พวกมีหัวอยู่ใต้ดินนะคะ พวกแครอท เผือก มัน ทานได้นะคะ แต่อย่าทานเยอะค่ะ เน้นผักใบเขียวดีที่สุดค่ะ แล้วก็น้ำปั่นค่ะ ดารันจะทานน้ำปั่นในทุกๆเช้านะคะ เพื่อเสริมวิตามิน เกลือแร่ให้กับร่างกายด้วย ก็จะทานสตรอเบอรี่ปั่นบ้าง เอาผักมาปั่นผสมกับผลไม้บ้าง ผัก ผักผลไม้ ผลไม้ก็จะเน้นที่ไม่หวานนะคะ ก็คือพวกสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ พวกมิกเบอรี่ แล้วก็พวกแก้วมังกรค่ะ แก้วมังกรก็ได้นะคะ แก้วมังกรกล้วยบ้าง เพราะว่าเราทานตอนเช้าอะ แคลอรี่เราก็ยังรับแคลอรี่ได้ แต่ถ้าไม่ ไม่ ไม่ทานตอนเย็นนะคะ เพราะว่าถ้าทานตอนเย็นน่ะ แคลอรี่มันสูงนะคะ ให้ทานน้ำปั่นในตอนเช้านะคะ ห้า เคล็ดลับดีๆ สำหรับทำให้หน้าเด็ก เคล็ดลับหน้าเด็ก by Darun ค่ะ ลองไปทำตามดูนะคะ รับรองหน้าเด็กแน่นอนค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง เปลี่ยนจากป้ากลายเป็นพี่ มาดูแลตัวเองกันค่ะ Diet Style Darun